สวัสดีสวัสดีพ่อพี่น้องว่าสุขทุกคนเด้อ
สบายดีพี่น้องสบายดี FC เด้อ
มื้อนี้บ๊อบบี้ <laughs> มาอันนี้เนาะมาคั่วปลาอันนั้นปลาเขาเจ้าซื้อกับเขาเจ้าเนาะปลาเขาเอาขึ้นจากน้องเนาะ
ซื้อเขา
เอาขึ้นจากน้องเขาเอาลงบ่ทันนี่พ่อพี่น้องมันก็ตายเขาเจ้าขายโล
ขาย
10,000
ถูกเนาะ
แม่นปลามันตาย
ก็เลย
ก็เลยซื้อซอยเนาะเพอรู้จักกันเนาะคือเอื้อยเพิ่นเด้ซื้อซอยเอื้อยเพิ่น
เขาก็ แม่นเฮารู้จักเฮาก็ได้ซื้อซอยเนาะพี่น้อง
เห็นมันตายเนาะ
มันตายเป็นเท่าไหร่วะ
ตันหนึ่ง
ตันหนึ่งเนาะพี่น้องจักหลายจักหน่อยตันหนึ่งนี่เขา
ป้า
อืม
จะว่าบาสุกว่าตันหนึ่ง
ตันหนึ่ง
1,000 โล
พันโล
ป้า ตายพันโลเฮาซื้อซอย
พันโลฮะ
ตันหนึ่ง1,000
เท่าไหร่
โล
ตันหนึ่งพันโล
ซื้อซอยเอื้อ
ตันหนึ่ง
ยน้อยเนาะซื้อซอยเอื้อยน้อย20 โลพ่อแม่พี่น้องเพราะว่ามันหลายหั้นนะ
อืม
ซื้อซอยแล้วก็เขาก็สิเอามาเฮ็ดปลาแหลกเนาะแล้ว
ปลาแดก
ไปไว้เฮ็ดเอือบแน่
ก็ขายราคาถูกแน่นะมันปลาตาย
อืม
แล้วเอาลงมาทะเนาะ เขาเช็ดปลาแดกแต่ก็อันนั้นเอาไปกิน
ไผเอาที่ว่าเพิ่นเอาถุงยางขึ้นนะ
บ่ อันนั้นนะฮะ10,000จักบาทวะ
10,000 กับประมาณ20
20 บาท
บาทเนาะ
เออ20 บาท เอาสิมาคั่วเฮ็ดปลาแดกเลยคั่วไปกินมึงนี่ที่มีแต่ปลาตัวใหญ่
โลละ20 บาทเนาะพี่น้องป้า
ก็ได้ซื้อซอยเพิ่นเพราะว่า เฮาหูจักเนาะพี่เนาะ
แม่น
เฮาหูจักแล้วเฮาก็จะ
รู้จักเอื้อยเพิ่นนะเห็นเราขายก็ได้ซื้อซอยแล้วก็ซื้อมาเฮ็ดปลาแหลกเลย
แล้วก็ เห็นมันถือกแน่เนาะ
มันหลาย
แล้วก็ซื้อตังซื้อซอยแน่เนาะเฮาก็เด้ออันนี้
สุกว่าบ่ซื้อซอยบ่ก็เลยว่าเฮ็ดเฮาบ่มีปลาแดกแหน่เฮาก็เลยซื้อซอย
ซื้อมาเฮ็ดปลาแดกเนาะ เลิกเลยแหละประมาณ
8 โมง
8 โมง8 โมงเลิกแล้วบ่
8 โมงมานั่งคั่วปลา
8 โมงปลาย
เอาขี้ออกแล้วก็เฮ็ดจะได้กับจอยเฮาเช็ดปลาแดก
ตัดหัว
ตัดหัวบ่
เฮาเฮ็ดไว้กินแหน่เด้เฮาเอาไว้เอือบกินนำ
ตัวเฮาเช็ดปลาแดกเลยค่ะ
ปลาแดกเฮาก็
ตัดหัวผ่าครึ่ง
ตัดหัวผ่าครึ่ง
โอ้ตัดหัวผ่าเครื่อง
อืม
บ่ได้เอาผ่ามาแต่หน้าเนาะ
อืม
ก็บ่ฮู้เนาะ น่าสิพาจังได
ข้อยอาบน้ำแล้วข้อยบ่อยาก
ซาเอาโลเนาะพี่น้องยังอีก2ถุงอยู่ใน ซ้ำนี่
นี่เด้นี่10 โล
มันน่ะ
นี่อีก10 โลนี่สองถุง
สอง สองถุง 10 โล
แล้ว
ถุงละ5 โล
กระสอบนี่อีก
ไปพิมพ์ตัดจังได
นี่เด้
ครึ่งเลยบ่
เออเดี๋ยวไปเอาอันนั้นก่อน
คันผักแฮ่งดีแล้วค่ะ
หาควรบ่
อืม
มันมีบ่เข้าฮะ ไปเอาอีก
เพื่อเสร็จแล้ว
เพื่อเช็ดแดดจักมุกบ่ว่าเก่ามุกเนาะ
อืมชั่วโมงหนึ่งได้บ่
เดี๋ยวอยู่
ชั่วโมงหนึงแล้วบ่ว่า
แล้วเฮ็ดไว้
แล้ว
เขายังสิไปล้างอยู่ได้บ่
อือนั่งด่างอยู่เฮาพักเฮาจังละ
ละทั้งหัวทั้งตัวนี่ตัว
ก็แยกกัน
บ่นี่ก็ได้ที่บ่ผ่าซื่อๆก็พอบ่ต้องผ่าก็ได้นะมันสิเดิกเนาะ
อืม
มาตัวนี้ได้ซะ
ผ่าก็ได้
ตัวนี้ได้ใส่กระจอย
ได้แรกก่อนว่าจัง
อืม
แรกแต่ก็จังพัน
ได้ย่างก็ได้
โอ้เรียกเอือแบบสิยากนะบ่
ได้ย่าง เออได้ย่างมากิน
สิเฮาสิยากในเฮ็ดปลาแดกแน่เนาะ
ซุ่ม ซุ่มตัวใหญ่เฮาก็ อย่า
เฮ็ดจังได๋จ้ะ
เอาแด้แบบอย่างเลย
แด่นี่แบบเฮาสิย่างนี่ดอก
บ่ตะเกิกเนาะก็เอาแล้วนะ แล้วก็เอา10โล
เอามาให้ใส่ฮะ
ซื้อเอา
ซื้อมาให้หยัง
ซื้อมาเฮ็ดปลาแดกมากินนี่แหละ
ก็ได้ไปเอือบมัน
ไปซื้อมาวันใดเนี่ย
อย่าเนี่ย
ยานี้
ซื้ออยู่ไผ
ซื้ออยู่ไสก็ซื้อ
200,000เนาะรวมเบิดเนาะ
อืม
อู้มีไข่ปี
เออ ตัวนี้เอาไว้อันนี้ยาก
เอาปีก็สามึงแด่เด้อ
ฮะ
กูแด่บ่งาม
เออตัวอันนี้เฮาก็ได้เฮาสิอันนี้เอง เฮาสิแดมีดตัวนี้มันขาวนี่
ได้ก็ ได้แล้วก็กรีดดังเลยเด้อตัวละสิอย่าง
กรีดดังบ่ตูได้เสียง
อืม
ป้าพัดโดเนาะ ก็สิเบิดนะต้องไปเดาะขาย ต้องไปเดาะบ้านนั้นบ้านนี้เนาะ
ตัวขาย
ไปกินปลาแล้วมัน
ให้ก้อนก็ได้แด้ก้อนก็ได้เวลาอันนั้นก็จังซับ
จังซาปัวมันบ่
เออเฮาได้เฮาก็ซับไปได้
ข่อยบ่ได้ซับด้วยหัวข่อยพันซื่อๆดอก
ซับเครื่องก็ได้
เฮ็ดก็บ่เป็น บ่แม่นว่าเฮ็ดบ่เป็น
มีดบ่เข้าบ่
นี่บ่เข้า ป้ามีแต่ตัวใหญ่เฮาสิเฮ็ดปลาแดกแล้วก็เอือไปกิน
เอือบก็สิเอือบแบบมาทอดมาหนึ่งอิหยังก็ได้นะ
อืม
เฮ็ดแต่ปลาอันนั้นที่ปลาสม
อือเฮาเฮ็ดเฮาเอือบไปในถุง ใส่ถุงไป
แบบจะเฮ็ดอยู่นะฮะ
อือ แต่ปลาแดกมันเฮามีเกลือเฮาคั่วเข้าตู้เย็นแม่นมื้ออื่นเฮาจัง
เฮ็ดแบบบ่
ซื้อปลาแดกเออซื้อเกลือมาเอือบ
บ่มีเกลือบ่จะเฮือนเฮา
บ่เกลือเบิดอ่ะ
อ้าวเกลือเบิด
มื้ออื่น เฮ็ดให้มันแล้ว ป้าขอว่าปานนี้นะ
20โลแหละบ่
แล้ว จะไปเฮ็ดจังได๋สาวจังบ่แล้ว
ยันว่าบ่ได้
บ่แล้วก็มื้ออื่นก็ได้
แล้วอยู่ดอกเนาะ เฮ็ดให้มันแล้วแล้วมันสิสำบาย เลิกแน่ก็ซั่น
แกะเอาบ่ไปจอยถุงมา
เออแกะเฮาสิเอาเข้าตู้ก่อนมื้อนี้ให้มื้ออื่นเฮาจังได้
โอ้ขอไปปาดถุงมันจัง ปีใหม่เป็นคนแด่เนาะตัวใดปลาไปกินก็ได้ บ่บีดรัดแต่กลางกับผัวมันปีใหม่
ปีใหม่ถนัดแหล่เนาะพี่น้อง <laughs> เป็น ข้อยถนัดแด่เจ้าถนัดตัด
เพราะว่ามีดเขานี่
แม่นเม็ดขาวเนาะพี่น้อง
คันปกติอันนี้บ่ได้ได้200,000นี่เฮาซื้อ200,000ประมาณจักบาทติ
มันก็นี่แหละปลาตายเนาะ
ใหญ่กว่าหันก็ได้ เออ
บอกว่าอันนั้นนะ
คันซื้อปลาเป็นก็บ่ได้แล้วพี่น้อง
คันปลาเป็นทำบ่ได้เนาะ200,000ซั่นนี่เนาะ
เราซื้อ200,000กีบรวมเบิดนี่ประมาณ500บาทเนาะ
500พุ่น
เออบ่ถึง500เนาะ
300
400 400
300ก็
5 4 20
400เนาะ
400
ฟังว่าเป็นเงินไทยคือหน่อยเนาะเอื้อจ้ะเนาะ200 300แต่ที่จริงค่ะเป็นเงินลาว 200,000 ป๊าดพี่น้อง
400 เด้อพ่อแม่พี่น้อง
เบิดนี่400
เพื่อสิหาเงิน200,000กีบได้บ่ได้แม่นเรื่องง่ายเด้อคันว่าจะรับจ้างดำนาก็เป็นเท่าใดมื้อเนาะเอื้อจ้อย
แจงน้ำหน้าก็
3-4มื้อเนาะ
สองมื้อ
2มื้อจั่งใด
สี่มื้อเนาะมื้อหนึ่งค่ะตัดเนาะ
เพื่อสิได้เงิน200,000นะ
ก็จะเอาลงน้องสะเลยเนาะ ถือซอยซะ มาซุปมาสวน
จ่ายเงินเพิ่นน่ะบ่ล่ะ
เนี่ย
เนี่ยอดเอาเนาะ จักมุ่งเกี่ยวว่าปีจะแล้ว
ประมาณ9โมง
กับมุ่งเคืองเนาะ
9โมงครึ่ง
ข้อยว่าคันได้กว่านี้บ่แม่นอะ
เอาซะ เอาก็ว่ามันมืออาชีพคือเขาขายในตลาดคนเห็น
มีดเฮามันบ่อยากคมปานใดเนาะ
ปลาดุกอันนี้ปักปวดคือปลาดุกหน้าอยู่ป่ะวะ
ข้อยบ่เคยเห็นปลาดุกอันนี้ปักแต่ว่าบ่เอื้อจ้ะ
อืม
มันบ่ได้ปักแล้วบ่ปลาดุกอันนี้ มันบ่ได้คือปลาดุกนาแหละ
แม่นจะบ่
บ่ได้ปักปลาดุกอันนี้บ่มีย้านว่า บ่ต้องย้านว่าปัก
บ่มีผิดบ่จากปลาดุกอันนี้ ดองไปบ่
ปลาดุกอันนี้คือจะว่าเขาเจ้าตอนทำอิฐเขาผสมพันธุ์เอาให้มันได้ปลาดุกอันนี้
ปลาดุกพัดเนาะเขาก็
มันใหญ่ไว ว่าจะว่า
มีตัวใหญ่ก็ไปกินกับเป็ด
ตัวใดตัวงามๆตัวใดแบบว่ากะว่ามันสดๆแน่กะ
ใบเอื้อ
ใบเอือบ
มีดก็คือจะมาพวกเขาบ่เขา
เราบ่ได้เอาผ้ามาแต่นาเนาะ
ตรงนี้หาโด สู้ๆได้ มันจะตัวใหญ่ ขึ้นกระตา กันว่ามันยังเป็นจะว่าจักพันจะว่าจักแสนบาทเนาะ
กระทบครึ่งติ จาก200,000ก็เป็น400,000
400,000 500,000
400,000 500,000ว่าซั่น
แต่ว่ามันเป็นปลาตายเนาะพี่น้อง
ก็ได้ขายลดราคาเนาะ เลือกแต่บ้านเมืองเขานอน
บ้านเมืองเขาจะนอนไว้แล้วเนาะพี่น้องเรายังมานั่งคั่วปลา
เนาะอันนี้เนี่ย
เพื่อสิอาบน้ำอีกก็แห้งเลิกได้นี่เนาะ
บ้าน10 โมงเลยเนาะ
สระผมสำได้หมด บ่แดง มาสระผม
10 โมง คนในเพื่อนก็นอนนะ นี่นอนนะบ่
นอนแล้ว
นิ้วแห้งนอนไว้ได้นิ้ว
แม่ได้นอนเว้นนอนเว้นบ่ทันนอนเลย
บ้านจะมาป้ามีไป
คันมีโทรศัพท์หันว่าเพิ่นบ่นอนจักเทื่อแล้วคันมีโทรศัพท์
อยู่ดนใดเนาะน้องนี่อยู่ดนใดเลย
แต่ว่าบ่ได้ให้เด่นโทรศัพท์นะ
มีดกับบ่เขา
เม็ดบ่เข้า
คันเราบ่เอากะออกมันเป็นจังไรวะ
ฮะ
คันเราบ่เอาเหงี่ยงมันออก
ก็ได้คือกัน ปลานี้มันบ่อยากมีเหงี่ยงดอก
นี่อยู่นี่เหงี่ยงได้
เหงี่ยงมันบ่แข็งนะบ่คือปลาดุกนาบ้านเฮา คันแบบว่าปลาดุกนาบ้านเฮาน่ะโอ้ตาย คันคือตอนยังน้อยเนาะบ๊อบได้ปลาใหญ่ส่ำนี้เนาะ
ทราบหรือไม่
สั่นได้ไปซาปลาได้ใหญ่ส่ำนี้
เนาะไม่ฟ้อง
ยันบ่จักได้สิว่าอยู่มาเฮือนบ่ถูกบ่ว่า
มา ผูกยังก็ผูก
เอาสั่นเด้นะดีใจแฮง
ตัวนี้น่ะสิซอยอันนี้ตัวปลาแดกเนาะ มันโตบ่งาม
เพื่อสิแล้วบ่เบ้ย
เท่าไรแต่ว่าถึงบ่300
อืมข้อยว่าอันนี้ดอก ข้าวดีอะข้อยว่าบ่อยากเบิ่ง
ไหวบ่
อืมไว้อยู่แต่ว่าคันมีดเข้าแฮ่งสิไว้
จะเบิ่งข้อยเฮ็ดกับอีโดก็ไหวอยู่ว่าจ้ะก็เฮ็ดเป็น
มี
ฮ่าเฮามักเอิ้นแต่อีโดอีโดขออภัยเด้อพี่น้อง บางทีก็ลืมโตนะ
โลมันคำหยอกกันแล้วก็เคยเลยบัดนี้
แม่นแบบว่าเฮาแบบคือเฮาเป็นเอื้อน้องกันเฮาสนิทกันนะพี่น้องมันก็เลยแบบว่า
อืม
บางทีก็ลืมโตนะแบบเอิ้นแบบคือบ่ได้ถ่ายคลิปนะ แบบว่าเฮาถ่ายคลิปเฮาก็บ่อยากให้ FC แบบว่าฟังคำที่มันบ่อยากดีบ่อยากงามหั้นนะ
น่ากะหูจิน
แม่นแล้ว
เพิ่นเคยเอิ้นแต่ยังน้อยเด้ เดี๋ยวหายกันกะ ด่ากัน
อยากหายกันก็อีโด
เหตุผลที่โลแม่นหยังบัดนี้
เหตุผลที่โดแม่นหยังว่า
เหตุผลที่เอิ้นโลหั้นแม่นหยัง
กะโล
ซบเนาะพี่น้อง
<laughs> บ๊อบบี้คือพ่อ
จักโลสูง
20 โลแม่
20 โล
นี่ว่าใครแน่เนาะ
โลเท่าไหร่
ยังคือเก่าอยู่จอย
โล 10,000
บ่กระโดด
จักพัด
200,000
โอ้ย200,000ซื้อเอาปลาแดกมันสิบ่ดีกว่า
บ่นะข้อยอยากได้จังซี่
ปลาดุก
อืม
ซื้อซอยเลยนี่แม่
พอบีหันซบคือพอซบโลโลก็เลยเอิ้นหยอกว่าซบโล
เดี๋ยวนี้ยังคือเก่าอยู่
เดี๋ยวนี้ไปจัดพันธุ์ก็เศร้าโล
ก็เศร้าได้เด้แล้วก็
เจ้าน้อยหนึ่งบ่
เศร้าหลายเติบ
อีกปีปลายเนาะพ่อเนาะเดี๋ยวเจอกันใหม่บ่ได้แม่นอีโดแล้วบัด
เศร้าแล้วบ่
กำลังเนาะกำลังแล้ว กำลังสวยงาม
เจ็บมือ
ไปแมงได้เอา10 โลสิได้ว่าอยู่เนาะ พยายามจะยัดเข้าตู้ได้ก็ได้ ก็สิได้อยู่เนาะพวกผู้ใดหาโล
ข่อยก็ว่าปีได้ครัวคนละ10 โล
มีดละลายใดมีดละลายมีดละขาวๆแล้วเปลี่ยนตัวนี้บ่เขาเปลี่ยนตอนนั้นจิ้วเจ้าจิ้วเจ้าอยู่จากวันนี้
งูก็มีเนาะ งูคนก็มีได้เอ่ยตัว
เนี่ยขีดบ่
บ่ตัวได้หัวใหญ่จะพันเด้อขอยันมีดตัวนี้มันพันบ่ได้
พาไอ้น้อยไปเฮ็ดเบียกหันเข้าเขาละหันเนาะเราบ่เอามา
ถามอีกแบบนี้เนาะเขาว่าอีกจ้ะ
บ่เราบ่ได้เอามาเราไปเฮือนอีพร
ตัวไข่กับไข่ว่ะ
ตัวไข่ได้อยู่บ่
หักเบาเรื่องไข่
ข่อยหาก็เห็นตัวไข่ตัวเดียว
ไข่ใช่ ไข่ใช่เนาะปลาดุกผัดเนาะ
อ้าว บ่ไปได้ตัวก็ได้ เอาปลาลูกพันเอาไข่ไข่เบิด
ย่ำเด้ออีแม่บ่
บ่แล้ว
บ่ย่ำกับมือใหม่จังย่ำเฮาเอาเข้าตู้เด้
ด่างดีๆเนาะ
ด่างแล้วมื้ออื่นเฮาจะมาย่ำมัน เพราะว่าเฮาบ่มีเกลือมัน
ย่ำด้วยก็ได้จังแยกไปเด้อ
คันจะย่ำเด้อ
เดี๋ยวบัดเดียว
โอ้ยคันได้ผ้าอยู่น่ะเนาะ
เนาะ นะ เดี๋ยวพาอยู่หน้าอ่านสบายเลย
บ่ได้เอาผักเข้ามาแต่น้ำอีกเนาะ ตัวใหญ่ให้ตัว
แล้วก็บ่ฮู้เฮ้ยว่าสิได้อันนี้
เนาะ
ก็ถูกก็แห้งเอามา ขออยากเอาไปขายหม่องอื่นนะจะเอามาหาชงเนาะ
เป็นไปขายแถวนอกแถวพรแถวคีรีมันโคมันเลาะขายคนก็เด้อ สิเสียทางมักสุกไปซื้อซอยแหน่นี่แหละเนาะ
ได้เด้อบ่บัด
มื้อนี้มันก็เหี่ย
คนก็สิเอาซอยอยู่ดอกผู้ใด4-5 โล10 โล เดี๋ยวน้องเขาอีกเลย มันน่ากาม
ปลาเป็นตนพุ
เป็นพันโลเนาะ พี่น้องตอนนี้ก็ได้เวลา9 โมงแล้วเนาะพี่น้อง9 โมงเช้าแล้วจ้ะ9 โมง
เบิ่งเบิ่งโมง9 โมงเท่าไหร่
9 โมง 27เลยเนาะ 9 โมงครึ่ง
9 โมง 27 นาทีเนาะพี่น้อง
ก็ทำมาครึ่งเลยเนาะเพิ่นเนี่ยโตว่าปีป้า แขนขาผมขาแห้งเปื้อนเนาะพี่น้องว่าปีเป็นคนซับหัว
พี่แม่เป็นคนซอยโต
นี่ตัวนี้หันซอยแล้วก็เช็ดประเด ส่วนหั
ตอนนี้หัวนี่ตัวเฮาซับแล้ว
วกับบ๊อบบี้กับผักนี่คนพี่น้อง ผักเสียเขาอันนั้น
ตอนนี้เออเจอกำลังล้าง
สบายดีพี่น้อง ล้างสิเอือบใบย่างตัวนี้
เป็นซะเนาะค่ะพี่น้อง
ล้างเอือใบย่างตัวน่ะเอือใบทอดเนาะเอือจอย
เอือบไปทอดตัวเอือบไปย่าง
ทอด
ตัวนี้ขี้มันเนาะพี่น้องกลับบ่ทันได้ซอยแบบ
นี่ขี่ป้าให้เป็ด พ่อพี่น้องเอ้ยฮอบบี้เพื่อนกูหมอฮอบบี้เฮ็ดงานหนัก
เพื่อนว่า งานหนักๆต้องคู่กับคนสวยๆ
เต็มหมดเถอะ เป็นมันงาน เป็นงานแต่ไรยอมรับ ปีใหม่ขี้ได้พี่น้องเอ้ย เพิ่นเฮ็ดงานแต่เบาๆ
งานเบาๆอีหยังปกติเบิ่งได้ที่ข้อยเฮ็ด
อ้าวมันบ่สิเลย จังสิพัดมันแข็ง
ของแข็งๆต้องคู่กับบ๊อบบี้
งั้นให้ปีใหม่เฮ็ดกะ
<laughs> บึ้ยบึ้ย
ทั้งข่อยเฮ็ด นิทัศน์ทุทัศน์นี่นะคันข่อยเฮ็ด
เขาเห็นว่าขึ้นกระท่อย่อตัวเองค่ะว่า
บ่แม่นสันติ
ขึ้นกระท่อย่อตัวเองก็หมายความว่าเอาดีแต่เขาตัว
ก็ดีนะ
<laughs> หยอกๆเนาะพี่น้อง
ปีใหม่ยังเอาแต่ดีเข้าโต ผู้ยังหัวหนึ่งของข่อยปีใหม่สิแล้วแต่ผู้จอยก็แล้วแต่ของข่อยยังพี่ นี่ ปลาแดกถาเบิ่งเด้อพ่อพี่น้องเอ้ยมันเป็นปลาแดกอีกปีหนึ่งวะ ปลาเบื่อสิเปื่อย ปีหนึ่งเนาะ
ปีหน้าพุ่นแหล้วจั่งสิกินได้ปีหนึ่งแหล้ว
ปีหนึ่งเนาะพ่อพี่น้อง เกี่ยวเขานี่บ่ส่ง
บ่ต้องสิได้กินเนาะแต่ย้านแต่เราบ่มีปลาแดกกินย้านเราเอามากินก่อนเนาะ
เดี๋ยว
แม่นบ่ ย้านเรา
ยามเกี่ยวเขาผู้ได้สิได้กินนี่
แม่นย้าน แบบว่าปลาแดกเรามันเบิดกินหั้นนะ
กินน้ำเกี่ยว กินน้ำเกี่ยวเขายังดีพอได้กินกับข้าวหน่อยเนาะ
อืม เต็มหน้าอีฉันแล้วนะคุณบ๊อบ
นี่ มาใส่ทานผู้ชมเบิ่ง แขนขาโพ โพ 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 โพใส่สักปีใหม่โพ
มัน
โพถึงน้อยเดียวก็บ่ได้โพ
ของเจ้าหังสิทธิ์ สิทธิ์
นี่ในหนาของข่อยโพในหนาโพ
สิทธิ์มาสิทธิ์หมูให้สับบ่เด็กตีกันก็
ไปจอยก็จะไปเปลี่ยนชุดจะนอน จะนอนนะก็ไปใส่ชุดนอนนะเอ้ยเนาะ แต่ถ้าเห็นปลาเนี่ยเด้จ้ะ เนี่ยหัวมัน หาเบิ่งมันสิเป็นปลาแดกนี่บ่ได้ย่างพอดีดูดปุดดูดปุด
ล้างดีๆแล้วก่อนถ้าใส่ปลาแดกเนาะ
ตัวนี้ก็สิได้ โอ้ โอ้พี่น้องบ๊อบบี้ก็นั่งเฮ็ดคือเขาเฮ็ดในอันนั้นเด้ ในตลาดได้เฮ็ดใน TikTok เขาเฮ็ด
จะหน่อยขอเดี๋ยวขอกระสิซับหัวซอย
ครับซอยอยู่บ่
เอาซอยกันตัว
บ่ได้บ่บ่ซอย
เขาบ่ซอยเขาก็คือนอนก็ไปจะซับคนเดียว
ครูจอยก็ได้ก็นั่งเอือบมัน เดี๋ยวป้าไปถอดปีใหม่ป้าไปได้แต่บ่ได้ได้ เมื่อย
ซับสิกินเนาะบอมเนาะ
ปลาแดกแกอีกเทหนึ่ง ถึงหัวถึงหัวถึงอันนี้ถึงตัว
ได้บ่เทนัง
ได้ เทขี่กับ2โล บางทีเป็น18โลเนาะ แต่พักเสื้อเขาอยู่ว่าปีหัวมัน
พักซอยกันตัว
หัวกับเอิก
ท่านได้อาบน้ำซะผมใช่ไหม
คอยคิดว่าเช็ดเบิดนี่ได้หัวมันบ่ได้พักบ่ได้พอด
อ้าวก็ต้องพักก็ต้องล้างให้สะอาดสะอาด
เดี๋ยวจอยเอามาพี่บ่ฮะปรุงแล้วหรือบ่ เฮ็ด คือมื้อไหนใช้มันเน่าได้ มื้อน่ะเอือบปลาเจอ
ใส่เกลือได้ลายเลยจ้ะ
กูบ่ได้เข้าตู้เย็นก็บ่เน่าบ่กูเอือบคือกูเอือบฮะ สุดท้ายเน่าจนเป็นปลาเค็มผสม
โอ้หนักเลย
ปรุงแล้วหรือบ่ฮะ
ปรุงแล้วนะ
เจ้าเข้าตู้เย็นบ่มาเบิ่งฮะ เด็กเดินเที่ยงคืนบ่ทันนอน เลื่อนจะยังปึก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 อยู่แล้วมันขางเขานอนมาแล้วพอ เงียบเหงามีแต่เสียงจีดีจีดาด ตั้งหน้ากระหมอน เอาเด้อ
อืมเด้อมีดบ่อยากเข้าปานใด
สู้ เพื่อจะอาบน้ำเช้าผมอีก
เพื่อผมสิเห็นเพื่อสิได้นอนเนาะมื้อนี้เนาะ
ขอบริสุทธิ์แล้วเขาเปิดพัดลมใส่แล้วสามมิติ
ปกติแต่ว่าก็สิให้นอน
<laughs> อาบน้
เดี๋ยวจะว่าปกติเนาะพี่น้องสิได้นอน
ำนอน
เพื่อผมสิแห้งนะมันนอนดับซะผมเด้อ
เล่นซ่าบ่ได้เด้อป้าไปกินกับมันสิน้อย
ตัดผมสั้นบ่มันได้ ตะกี้ข้อยมักตัดผมสั้นเพียงบ่า
เพื่อว่าโดดแล้วนะปะหรือซา
นะ
อาบใช่ไหมซา
สากับมือออก
เอา กล่องกันเลย ใส่กระจอยมาเบิ่ง แซ่บดอกบ่ซ้ำนะ
ชิมครับ
ผู้
นะเขาแซ่บบ่ปะเนี่ย
นี่เฮ็ดให้มันเน่าคือมื้อนั้นนะกระจอยใส่ข้าวได้หลาย ใส่ข้าวได้หลายติกระจอย
ใส่สองแข้งไว้เนาะ
จกมาให้ติดมือบายเด้อ
มือไฟสิบ่ไหว
เพราะว่าสิใส่ซองแข็งครึ่งหนึง เดี๋ยวป้าไปกินเถิงนะ
มื้ออื่นเช้าเนาะ
จ้ามีน้ำแข็งในตู้เย็นจ้ะ
มื้ออื่นก็ทอดกินกับตำบักแตง
นี่อีหรอก อู้ตำบักแตงเบื่อ ตำแจ่วเหนียวนี่ได้กินกับมันเนาะ
ตำแจ่วเผ็ดๆเนาะ
เราจะตำเองกันแจ่ว
แจ่วเผ็ดๆใส่ผักหอมได้ๆเขามักๆเลย
อยากมีบักพริกสุกเด้บาเสียนะเช็ดแจ่ว
มื้ออื่นสิไปเก็บบักแตงอยู่สวนอยู่ตัวข่อยปลูกไว้มากินก่อน
เออข่อยไปดักก็แล้วมึงว่า
อย่า stop stop
แท้ปียังมาซื้อ
ไปนี่มีขึ้นเทือนพอบ้านนะบ่เห็นบักแตงได้โกงไง
คือนั่นประวัติพุ่นนะ
เนาะพี่น้องว่าปีกับปีใหม่สิขึ้นไปเว้าความกันอยู่พอบ้านเรื่องบักแตง
แล้วก็บ่บีก็สิได้ไปด่างไปยังแล้วก็
ไปว่าสู้สิไปใส่สู้ว่าหยังให้นะ
แซ่กอก แซ่
เพื่อนพอบ้านนี่สิมาเว้าความกัน
ขึ้นเฮือนประวัติเนาะเอาขึ้นก็ขึ้นยังขึ้นซุมนั้นดิผ้าเป็นแผ่นแล้วก็ตากแห้งแม่นแต่บ่
อืม
เอือบคือกันนะกะ
เอือบคือกัน แต่ก็ซุมนี้สิได้อันนั้นเนาะพ่อพี่น้อง
จะมาพาเอือบแล้ว
ล้างเฮ็ดปลาแดก
ร้านเฮ็ดปลาแดกร้านน้องดอน จบคลิปเลยเนาะ
จบก็จบ จบก็ได้บ่จบก็ได้
แล้วเราก็สิได้ขอตัวลาไปเฮ็ดเวียกกันเนาะพ่อพี่น้อง อยากนอนในเสียงคันติดโทรศัพท์แต่ว่าท่านอยากนอนเลย
คะแนนโทรศัพท์มันตาตื่นเนาะ
ที่มึงว่า
เฮ็ดเวียกนี่มันเหงาง่วง
เอออิหยังก็เออจอยนั่งตาเนี่ย
ซิม กินอีอะไรกับนั่งตาย้อนนั่งตาย่า เนาะ
แต่ก็สำหรับคลิปนี้สิจบเพียงส่ำนี้เด้อพี่น้อง ขอบคุณขอบใจเพื่อพี่น้องแล้วก็ FC เบิดทุกคนทุกคนเด้อที่เข้ามา ติดตามรับชมบ๊อบบี้เด้อเจอกันใหม่คลิปหน้า
ขอบคุณเด้อพี่น้องเนาะ
ขอบคุณหลายๆเด้อ
เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย